สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแย่งมดกินนะคะ โปรเจกต์ของพวกเราคือโปรเจกต์Bakery House Recipe นะคะ Bakery House Recipe คืออะไรนะคะ Bakery House Recipe เนี่ยเป็นเทคโนโลยี AR นะคะ ที่ใช้ผ่านโปรแกรม VDirector ในการสร้างนะคะ ที่ใช้ในการ ช่วยในการทำอาหารทำเบเกอรี่นะคะ โดยเหมาะสำหรับช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเสียค่าคอร์สในการเรียน แล้วก็เหมาะกับช่วงในการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยนะคะ คนที่สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เนี่ย ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนศึกษาหรือว่า เป็นวัยทำงานแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากที่จะทำเบเกอรี่ด้วยตนเองนะคะ วิธีการใช้งานนะคะคือให้ทำการโหลดโปรแกรม VDirector หรือ VPlayer นะคะ ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store นะคะระบบบริการ iOS หรือ Android เนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลย ทีนี้พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปสู่หน้าจอ Term and Condition นะคะ ให้กด Select I agree นะคะ ถัดมามันจะเข้าไปสู่หน้าจอที่ขึ้นว่า Video Notice เป็นให้สแกน แล้วก็มีคำว่า Info นะคะ เป็นเหมือนหน้าจอที่เราจะถ่ายรูปเนี่ย ให้กด Allow นะคะ to access พอหลังจากที่ allow to access เสร็จแล้วเนี่ย ให้เอาไปสแกนที่ QR code นะคะ ที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยเตรียมมา พอสแกนที่ QR code แล้วหลังจากนั้นให้นำไปสแกนที่ image อีกรอบนึงนะคะ พอสแกนที่ image เสร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปภาพหนึ่งขึ้นมานะคะ คือจะเป็น ส่วนผสมแล้วก็วิธี เครื่องมือที่ใช้ในการทำนะคะ ส่วนผสมแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการทำเนี่ยก็จะมีเป็นไปตามเมนูที่ต้องการสนใจจะทำเนี่ยยกตัวอย่างเช่น อย่างในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นบราวนี่แล้วก็คุกกี้นะคะ พอขึ้นเป็นรูปภาพมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะก็จะเป็นมันจะมีลิงก์ให้นำไปสู่เป็นวิธีการทำใน YouTube ที่พวกเราคัดเลือกมาแล้วว่าสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ เดี๋ยวลองไปดูวิดีโอสาธิตการใช้งานกันเลยค่ะ
อืม โอ้อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อืมนั่นสิ เนื้อนุ่มมากเลย
อืมอยากทำแบบนี้กินเองที่บ้านบ้างอ่ะจะได้แบบไม่ต้องมาเสียตังค์ซื้อเค้กกินทุกวันอะไรเงี้ยเพราะว่าดีไหม ใช่ปะ
โหแต่นูรี่ดิค่าเรียนทำขนมโคตรแพงอ่ะเป็นหมื่นเลย
อืม
โหแพงอ่ะไม่มีตังค์โควิดด้วยทำไงดี
นี่สิเธอไม่ต้องเสียเงินไปเรียนเลยโปรแกรมนี้ VPlayer คือเป็นโปรแกรมที่แบบเธอโหลดมาใช่ไหมแล้วเธอก็ไปสแกนที่ QR code ที่โปรแกรม ของกลุ่มเนี่ยเตรียมไว้ให้พอเธอสแกน QR code เธอสแกน image แล้วเนี่ยมันก็จะมีภาพที่เป็นพวก equipment แล้วก็ recipe ขึ้นมาให้หลังจากนั้นก็จะมีวิดีโอ YouTube ที่แบบทำตามง่ายๆได้เลยเนี่ยสามารถทำที่บ้านได้ เธอไม่ต้องแบบไปจ่ายเงินเรียนคอร์สแบบแพงๆ แล้วก็เธอไม่ต้องไปเจอคน เยอะๆที่คลาสเรียนเป็นการแบบว่าป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ไปในตัวได้เลยเจ๋งใช่ปะล่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะคือการดาวน์โหลดตัวของแอปพลิเคชัน VPlayer ค่ะ ซึ่งเราต้องเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ก็ได้ค่ะ แล้ว search คำว่า VPlayer หลังจากนั้นทำการกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะคะ เราก็สามารถกดที่ตัวแอปพลิเคชัน หรือตัวไอคอนของแอปที่ขึ้นมาหน้าจอหลักของเรา พอเรากดเข้าไปแล้วให้ทำการกด I agree หลังจากนั้นก็กดเข้าใช้แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ พอเราได้ทำการเข้าแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถสแกน QR code แล้วก็รูปภาพที่เราจัดเตรียมไว้ให้นั้น มันจะขึ้นไอคอน ให้เราสามารถกดเลื่อนหน้าไปไหนกันก็ได้ พอเราเปลี่ยนหน้าไปนะคะ เราก็จะเจอขนมต่างๆ ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ด้วย พอเราเจอขนมที่เราถูกใจแล้วนั้น เราสามารถกดไอคอนที่รูป YouTube หรือว่าจะดูส่วนผสมและอุปกรณ์ต่างๆ ที่น่ารักได้ หากเราต้องการความชัดเจนให้กดไปที่ปุ่ม YouTube นะคะ แล้วเราก็จะมีวิดีโอของ YouTube ขึ้นมาให้ เพื่อเป็นวิธีการทำให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากทำขนมนะคะ สามารถทำตามวิธีทำที่เราบอกได้เลย แล้วก็ช่วงนี้ติดโควิดอย่าลืม take care ตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โหรู้งี้โหลดไปนานแล้ว ไม่เสี่ยงติดโควิดด้วย โหลดเลยละกัน